เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่นุกปายรับช่อเนาะน้องรับจนถึง เที่ยงวันของวันนี้ คือเอาจริงๆอะรับตั้งแต่ประมาณ3 โมง4 โมงเย็นอะเกือบ24 ชั่วโมงอะ20 ชั่วโมง21 ชั่วโมงที่น้องรับช่อ สิ่งที่เราเห็นนะคือเราแบบดีใจกับน้องมากนะ คือเรารู้สึกว่าน้องแบบมีคนรักมากขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วความเต็มที่ในการรับช่อของน้องอะเราเห็นได้จากคลิปที่ทุกคนเอามาแชร์ น้องเต็มที่กับ FC ทุกคน น้องรู้สึกว่ามันเป็นแบบ อย่างเดียวที่จะตอบแทนพี่ๆเขาได้ คือรอยยิ้มที่พี่ๆอ่ะได้คลิปเนี้ยกลับไปถึงน้อง เรารู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ดีมากๆ แล้วเราก็ชอบนะเวลาแบบถ่ายดูคลิปของคนอื่นที่ว่า เอ้ย น้องมี react ยังไง น้องพูดอะไร น้องทำอะไร คือมันน่ารักอะมันเป็นความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งเราว่ามันเป็นเสน่ห์เลยนะของการรับช่ออะอันนี้เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆอะแล้วในเนี้ยเราก็ได้เห็นถึงแบบความรัก ความผูกพันที่ส่งให้ที่น้องตั้งใจมอบคืน แล้วก็เราก็เห็นทีมงานเบื้องหลังที่น่ารัก มากๆ อย่างแบบเรารู้ว่านุกปายต้องขอบคุณพี่อิ๋วขอบคุณแนตตี้ที่แบบคอยอยู่ช่วย support จนถึงเช้า เราไม่รู้สิ ถ้าเป็นเราก็คงดีใจมากๆ แต่คือแบบเนี่ยน้องคงภูมิใจมากๆอะถึงเหนื่อยแค่ไหนถามดีทุกคนลองดูนะ ว่าถ้าเราไม่ได้นอนอะติดต่อกันเป็นเวลานานขนาดเนี้ย แล้วนุกก็ปวดท้องอีกอะเขา ยอมที่จะแบบอดทนเพื่อที่แบบเนี่ยพี่ FC คือมีโอกาสที่จะ สัมพันธ์กันได้แบบเนี้ยในยุคโควิดอ่ะ เขาก็ยอมที่จะทำน้องแบบได้พักบ้างเล่นบ้างหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ น้องก็ยังเต็มที่อ่ะเต็มที่แล้วก็น่ารักมากๆชอบมากเลยอ่ะจริงๆ